อีกหน่อยนึงนี่ได้อีกได้อีกหลักพันแม่แล้วก็บูมโอ้โหจบของจริงหกหมื่นกว่าไหลอีกไหลอีกไหลอีกไหมโอเคแค่สอง combo ก็คือเหลือแหล่แล้วแม่รวมๆหกหมื่นสี่ไปเลยนะจ๊ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือกลองเล่นกันดูอย่างลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาจากการที่แก่งกาล่าขุมทรัพย์แห่งอาร์เทคกันเนาะสาวด้วยงบในวันนี้ก็คือจุกๆไปเลยจ้ะมาหลักพันเออเริ่มต้นกันที่ bet ละสามสิบบาทก่อนเนาะสาวหมุนไปยาวไปสิบรอบยี่สิบรอบเมื่อไหร่ที่ตังของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากว่าตังของเราลดลงเราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะสาวงานนี้เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าเกมขุมทรัพย์ของเราเนี่ยจะให้รางวัลจะให้ขุมทรัพย์เราเท่าไหร่เนาะสาวโอเค เปิดฉากมาก็กำไรตัวจึงถึงใจเลยอะ สองพันสามร้อยจ้ะแม่โอ้โหนี่แค่เปิดฉากเริ่มต้นนะเอองั้นเราก็เพิ่ม bet สิจ้ารอช้าอยู่ใหญ่จั่วต่อไปเลยแม่ด้วยความที่วิธีการเล่นของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตังค์ล้วนๆนั่นเองนะคะตังค์เพิ่มเพิ่ม bet ตังค์ลดลด bet เนาะใครจะเอาวิธีการนี้ไปทำตามก็ได้นะคะไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยจะสาวโอเค เออไหลจนแม่นั่นแหละมาบยังยังไม่ไหลโอเคสวยได้อีกไหมรอบนี้ดอกนี้ นึกว่าจะไหลจนต่อไปยาวๆจะสาวโบะเขาให้สวย ได้อีกนิดนึงไหมอืมมันต้องแบบนี้แล้วคือ scatter ของเรายังไงแม่ยังไงยังไงโอ้โหเปลี่ยน วายเป็น scatter ได้ไหมเนี่ย แต่คือยังได้ลุ้นต่อนะ scatter ยังไงต่อแม่จะมาไหมเนี่ยนั่นเรียบร้อยมาแบบแถวสุดท้ายอ่ะเออก็ยังดีที่มานะคะอ่ะมันลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะคะว่าเข้า scatter รอบนี้สิบรอบสิบดอกหมุนฟรียาวๆของเราเนี่ยจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาวถ้าหากว่าทำกำไรได้เยอะเราก็จะได้จบเกมไวแต่ถ้าหากว่างานนี้ยังไม่ถูกใจก็คงต้องยาวไปยาวไปเรื่อยๆเนาะสาวไหลเลยแม่โบกเขาให้โอ้โหตัว A ทั้งแถบเป็นตับเลยเมื่อกี้ยังไงต่อรอบนี้เน้นๆกันไปเลยแม่แล้วก็วายวายบูมสวยอีกนิดนึงไหมแม่โอเค รอบนี้ดอกนี้เนาะ หกพันเก้าร้อยจ้ะแถมตัวอาหมุนฟรีของเราเนี่ยโอ้โห เลิศจริงๆเลยเยอะนั่นเอง ยังไม่จบยังไม่จบเกมนี้ยาวเกมนี้ยาว เหลือห้ารอบห้าดอกแล้วสาวมาบเน้นๆกันไปเลยจวดเข้าให้อีก สามพันสามร้อย ไหลอีกไหมงานนี้ เสียดายนึกว่าจะไหลต่อแต่ดอกนี้ก็คือเลิศเลยสาวอ่ะไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะอีก สี่ห้ารอบ สี่ห้า ดอกของเราเนาะไม่แน่ว่าเราอาจจะแบบเล่นกันต่อไปเนาะยังไม่จบเกมง่ายๆนะคะ รอบนี้รอบนี้เอา ไหลจวดไปสาวยังอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอือหือรอบเดียวรอบสุดท้ายจะงานนี้โอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะรอบนี้ก็คือทำกำไรไปได้หลักหมื่นนะเข้า free spin รอบนี้รอบเดียวกำไรคือหลักหมื่นไปแล้วนะสาวถือว่าจวดจึ้งถึงใจจริงๆอ่ะเราก็ขอเพิ่มเพจเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะสาวก็จะเล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะรองรับ True Money Wallet ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะสาวและคือรอบนี้บูมเขาให้ สองหมื่น กว่าคิดดูยังไหลต่อยังไหลต่อด้วยยังไงต่อมาโอเค ไม่กี่ combo ของเรา สองหมื่นสามพัน จุกจุก โอ้โห กำไร สามหมื่นเก้าพัน ไปแล้วเนาะสาวงั้นเราก็ขอเพิ่ม bet เราไปกันต่อเลยจริงๆคือจบเกมถอนตังค์ได้เลยแหละแต่ว่าอีกนิดนึงจะสาวถ้ามันยังเล่นได้อยู่เราก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันอ่ะจวดแม่จวดสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะลองเล่นนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดก็คือเล่นตามนั้นใส่ไปเลยจ้ะไม่ต้องอยากเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วคือรอบนี้เข้า scatter กันอีกแล้ว ปังเกินตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะโอ้โห ยาวๆกันไปจ้ะแม่รอบนี้ล็อตนี้อือ อีกอย่างหนึ่งเนาะสาวสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยนะคะพกมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจ้า เอ้ยไปต่อไปต่อรอบนี้ยังไงสาวได้ไหมนี่เก้าร้อยหกสิบแล้วก็เกือบได้จั่วต่อแล้วอีกหน่อยนึงนี่ได้อีกได้อีกหลักพันแม่แล้วก็บูมโอ้โห จุกของจริงหกหมื่นกว่าไล่อีกไล่อีกไล่อีกไหมโอเค แค่สอง combo ก็คือเหลือแหล่แล้วแม่รวมๆหกหมื่นสี่ไปเลยนะจ๊ะเหลือแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายยังไงสาวได้เพิ่มเติมอีกไหมเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วก็หมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอ้โหแตกแสนนะวันนี้แตกแสนจ้ะแม่โอ้ยคือใช้เวลาเล่นก็คือไม่นานด้วยซ้ำนะคะใครที่ไม่อยากพลาดใครที่อยากจะลองเล่นแล้วแตกจุกๆปังๆแบบนี้ก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนเราก็คงต้องจบเกมถอนตังกันแล้วเด้อถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย